Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉัน ดรจริยาสอนมยุรา ในรายการณพพร Count the Blessing ค่ะ ดิฉันจะอยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังเพื่อนำเสนอชีวิตที่เป็นพรของคริสตชนที่ต่างสาขาอาชีพ เราจะมาฟังกันค่ะว่า โดยพระคุณและความรักของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงช่วยให้ชีวิตของแต่ละท่านประสบความสำเร็จ ดำเนินชีวิตด้วยความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขได้อย่างไรค่ะและที่สำคัญนะคะ ชีวิตที่เกิดผลที่เป็นพรของท่าน ยังเป็นแบบอย่างที่ดีของคนรุ่นหลัง เป็นประโยชน์ต่องานพันธกิจของพระเจ้า สังคมและประเทศชาติในภาพรวมอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ นับพระพร Count the Blessings เป็นรายการที่องค์การเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ผลิตขึ้นมาเพื่อให้เป็นรายการที่สอดคล้องและตอบสนองกับการดำเนินชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ที่เติบโตในยุคของเทคโนโลยีที่พัฒนาเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็กำลังดำเนินชีวิตอยู่ในยุคดิจิทัลค่ะ โซเชียลมีเดียหรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ที่สามารถรับรู้ข่าวสารข้อมูลได้กว้างไกลนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะคุณผู้ฟัง ข้อมูลจริงข้อมูลเท็จ ทุกวันนี้แทบจะดูกันไม่ออกแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าใครมีความรู้ใครมีทักษะมีความสามารถในการสร้างกระแสได้มากกว่ากันค่ะ การที่เราจะพัฒนาเติบโตในการดำเนินชีวิตที่ถูกที่ที่ถูกทางและเหมาะสมนั้นนะคะ คุณผู้ฟัง ผู้นำเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญค่ะ หากเราได้ผู้นำที่ขาดความสัตย์ซื่อ ไม่ยุติธรรม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม องค์กรหน่วยงานสังคมและประเทศชาติของเราก็คงจะเต็มไปด้วยปัญหาใช่ไหมคะ หาความสงบสุขให้กับชุมชนและสังคมที่เราอยู่ได้ยากค่ะ และเช่นเคยนะคะ วันนี้รายการนับพร Count the Blessing มีความยินดีที่จะนำเสนอชีวิตที่เป็นพรของคริสตชนท่านหนึ่งค่ะ ท่านเป็นผู้รับใช้ที่อยู่ในวงการแพทย์ เป็นที่ยกย่องและนับถือของผู้คนมากมาย และท่านเป็นผู้ที่มีภาระใจในงานพันธกิจของพระเจ้ามากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ครอบครัวของท่านรับใช้พระเจ้ากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะสามีจะลูกๆ และอีกหลายต่อหลายคนที่อยู่ในตระกูลวัฒนาศิรกุลค่ะ ผู้รับใช้ที่มีชีวิตที่เกิดผลของรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็คือทันตแพทย์หญิงสิรีนุชวัฒนาศิรกุลค่ะ ท่านรับใช้พระเจ้าในทีมศิษยาภิบาลคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ ซึ่งมีนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล สามีของท่านเป็นศิษยาภิบาลค่ะ ให้เราไปฟังประวัติโดยย่อของท่านกันค่ะ
ทันตแพทย์หญิงสิรีนุช วัฒนาศิรกุล ผู้รับใช้พระเจ้าที่ดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อในการประกาศพระกิตติคุณขององค์พระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง ท่านมีข้อพระคัมภีร์ที่ยึดถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและรับใช้ จากพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสอง ที่กล่าวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วย และเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าเราจะไปถึงพระบิดาของเรา ด้านการศึกษา ท่านจบระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ระดับปริญญาตรี ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประสบการณ์ในการทำงาน ท่านเป็นทันตแพทย์ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้รับใช้เต็มเวลาคริสตจักรความหวังเชียงใหม่ ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นทันตแพทย์คลินิกฟันสวย ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นผู้รับใช้ในทีมผู้นำคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า กระทั่งปัจจุบันท่านเป็นผู้รับใช้พระเจ้า ทีมศิษยาภิบาลคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ สถานภาพครอบครัวท่านสมรส มีบุตรสามคน
ดิฉันจบมัธยมจากสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็เข้าไปเรียนต่อที่คณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ เรียน หก ปีก็จบ แล้วก็มาทำงานเป็นทันตแพทย์อยู่ประมาณ สอง ปี หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปทำไปรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาประมาณ สี่ ปี แล้วก็ลาออกไปทำงานเป็นทันตแพทย์อีกประมาณ สี่ ปี แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็รับใช้พระเจ้าไปด้วยเป็นอาสาสมัครนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะ
อยากให้ชีวิตนี้ เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝัน สอดคล้องในน้ำพระทัย ให้ข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน
คุณผู้ฟังคะ แม้ว่าทันตแพทย์หญิงสิรีนุช วัฒนาศิรกุล จะเกิดและเติบโตในครอบครัวคริสเตียน พูดได้ว่าเป็นคริสเตียนรุ่นที่ห้าค่ะ ถ้านับจากทางคุณแม่ของท่านนะคะ ท่านก็ยังคงแสวงหาคำตอบของชีวิตนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา จนกระทั่งท่านได้รับคำตอบจากพระเจ้า เมื่อท่านมีประสบการณ์กับการบังเกิดใหม่ค่ะ ให้เราไปฟังเรื่องราวของท่านกันค่ะ
แต่ว่าดิฉันตอนเล็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็ส่งไปโบสถ์แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็คือไปด้วยความเคยชินแต่ว่าจุดที่เป็นจุดหักเหเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยก็คือตอนนั้นอยู่ประมาณปีหนึ่งเข้ามหาวิทยาลัยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของเราเนี่ยเราเกิดมาทำไมแล้วเรามีความหมายมีเป้าหมายอะไรนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ากลุ่มเซลล์และจากที่นั่นเนี่ยก็มีโอกาสได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็จะถือว่าเป็นประสบการณ์บังเกิดใหม่ก็ว่าได้และจากนั้นเป็นต้นมาก็รู้สึกใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วก็รักพระเจ้ามากค่ะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีความรู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมายไม่รู้สึกว่าเราเกิดมาแล้วมันมันว่างเปล่ามันทุกอย่างมันเป็นอนิจจังแต่รู้สึกว่าเราเรามีความหมายที่พระเจ้าให้เราเกิดมาในโลกนี้
คุณผู้ฟังคะ พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับทันตแพทย์หญิงสิรีนุช วัฒนาศิรกุลในทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่ที่ไหนและไปที่ใด ทุกการกระทำของท่านล้วนแต่เป็นพรค่ะ เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ท่านมีความประทับใจในพระคุณและความรักของพระเจ้ามากมายหลายอย่างนะคะ ไปฟังกันค่ะในช่วงชีวิตที่เป็นพรค่ะ
ช่วงชีวิตที่เป็นพร
ที่จริงมีหลายเรื่องนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตเนี่ยที่รู้สึกว่ามีความปรารถนาที่อยากจะเห็น คือมีคำถามว่าพระเจ้าดี พระเจ้าแบบยิ่งใหญ่เนี่ย แต่ว่ายังมีคนอีกมากมายที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้า แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบ่งปันความดีของพระเจ้า หรือว่าประสบการณ์ของพระเจ้าเนี่ย เพราะเราไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ แล้วก็เราก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าพระเจ้าดียังไง พระเจ้าต่างยังไงกับทำไมคนถึงต้องการพระเจ้านะคะอันนั้นเป็นจุดที่ทำให้ อยากจะรับใช้พระเจ้าแล้วก็มีจุดหนึ่งของชีวิตที่ดิฉันตัดสินใจรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาและทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้มีส่วนในการที่จะเอาความรักของพระเจ้าเนี่ยไปให้กับคนอื่นแล้วก็ตลอดชีวิตที่คริสเตียนที่เดินกับพระเจ้าเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เห็นมากขึ้นก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิตของคนแล้วก็เห็นการอัศจรรย์นน่าจะเป็นสองอย่างนี้ที่แบบทำให้มีความประทับใจอันนึงที่เห็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงคนเนี่ยก็คือเคยให้คำปรึกษาแล้วก็เคยเกี่ยวข้องกับชีวิตของหลายคนแล้วก็มีบางคนเนี่ยเขาอยู่ในสภาพที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไมรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วมันไร้ทิศทางนะคะแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้เล่าให้เขาฟังเรื่องพระเจ้ามีโอกาสให้บอกว่าเราก็เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรรู้สึกว่ามันแค่ไปตามระบบของโลกนี้เท่านั้นเองแต่ว่าพอแบ่งปันให้กับเขาเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งดิฉันก็ก็แปลกใจว่าพระเจ้าทำงานคือคำพูดของเราที่ง่ายๆที่พระเจ้าทำในชีวิตของเราเนี่ยกลับไปกระทบชีวิตของเขาแล้วเขาบอกว่าเขาจะไม่คิดแบบเอาชีวิตของตัวเองไปละแต่ว่าเขารู้ว่าพระเจ้ายังมีคำตอบพระเจ้ายังเป็นความหวังและพระเจ้ามีทางที่เปิดนะคะแล้วก็มีหลายประสบการณ์ที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานในเรื่องการรักษาโรคนะคะไม่นานมานี้เนี่ยเรามีผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาท่านหนึ่งที่อยู่ในคริสตจักรที่ป่วยเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็เขาไปหาหมอมาประมาณสิบท่านนะคะหมอก็พูดคำเดียวสุดท้ายหมอคนท้ายๆเนี่ยบอกว่ารักษาเต็มที่แล้วไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็ไม่มีคำตอบแต่วันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าก็ดลใจดิฉันให้แบบไปค้นหาค้นหาใน Google นะคะ <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมากพระเจ้าสามารถพูดผ่าน Google ได้ไปค้นหาใน Google แล้วพระเจ้าก็ให้ไปดูคลิปอันนึงแล้วในคลิปนี้เนี่ยก็มีคนหนึ่งเขาพูดบอกว่าโลกนี้เนี่ยเรามักจะคิดว่าไปหาหมอแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันมีอีกสาขาหมออีกสาขาหนึ่งเป็นสาขากายภาพบำบัดเขาเรียกว่า rehab นะคะก็คือเป็นการฟื้นฟูสภาพนะคะบอกว่าจะต้องปรึกษาหมอที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งน้องเนี่ยไม่เคยไปหามาก่อนแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไปขอคำปรึกษาจากหมอคนนี้ทีนี้ในโบสถ์ของเราเนี่ยมีหมอที่เป็นหมอที่ฟื้นฟูสภาพอย่างนี้ด้วยเราก็เลยปรึกษาเขาและจากตรงจุดนั้นเนี่ยมันทำให้นำไปสู่การรักษาแล้วก็น้องก็จากที่แบบว่าป่วยมากทำงานไม่ได้ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาเป็นปกติซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะคะ
ยกเสียงร้องฮาเลลูยา แม้ท่ามกลางศัตรูที่ยังคงอยู่ ยกเสียงร้องฮาเลลูยา ให้ดังยิ่งกว่าชาวโลกทั้งปวง ยกเสียงร้องฮาเลลูยา เสียงร้องสรรเสริญอาวุธของเรา ยกเสียงร้องฮาเลลูยา สวรรค์ลงมาต่อสู้เพื่อเรา
เราร้องสรรเสริญแม้ท่ามกลางลมพายุ ดังขึ้นและดังขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ เรามีความหวังใหม่ ในพระเยซู ความตายพ่ายแพ้ไปราชาผู้ยิ่งใหญ่
ยกเสียงร้องฮาเลลูยา ด้วยหมดใจมอบให้พระองค์ ยกเสียงร้องฮาเลลูยา เราจะเห็นความมืดนี้ไป ยกเสียงร้องฮาเลลูยา แม้ท่ามกลางก็ไม่เข้าใจ ยกเสียงร้องฮาเลลูยา ทรงไม่เคยทอดทิ้งเราไป
เราร้องสรรเสริญแม้ท่ามกลางลมพายุ ดังขึ้นและดังขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ เรามีความหวังใหม่ ในพระเยซู ความตายพ่ายแพ้ไปราชาผู้ยิ่งใหญ่
ยกเสียงร้องฮาเลลูยาเป็นเพลงที่แปลมาจากเพลงภาษาอังกฤษเบื้องหลังของเพลงนี้เนี่ยก็คือมีเด็กคนหนึ่งที่ป่วยหนักแบบทันทีทันใดแล้วเขาก็พาเด็กคนนี้เนี่ยไปโรงพยาบาลแล้วหมอก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกของคุณเนี่ยอาจจะไม่รอดนะคะแล้วก็มีคนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับครอบครัวแล้วเขาเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าแม้ในท่ามกลางความไม่แน่นอนแม้เวลาที่มีความเจ็บป่วยแม้ในเวลาที่มันดูเหมือนกับเป็นไปไม่ได้พระเจ้ายังทำงานอยู่แล้วเราจะสรรเสริญพระเจ้าแม้ในท่ามกลางพายุแม้ในท่ามกลางความเป็นไปไม่ได้แล้วสิ่งนี้เนี่ยส่งผลทำให้จากเพลงอันนี้นะคะส่งผลทำให้เด็กคนนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาพลิกกลับก็คือจากชีพจรที่แบบอ่อนลงอ่อนลงเนี่ยปรากฏว่าสภาพของเขาดีขึ้นและในที่สุดเขาหายค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เพลงที่คุณผู้ฟังเพิ่งฟังจบไปเมื่อสักครู่นะคะ ชื่อว่าเพลงยกเสียงร้องฮาเลลูยาค่ะ ซึ่งเป็นบทเพลงที่ทันตแพทย์หญิงสิรีนุชวัฒนาศิรกุล ชื่นชอบมากเป็นพิเศษค่ะ และท่านก็ได้บอกเหตุผลว่าทำไมท่านจึงชอบนะคะ และท่านยังได้แบ่งปันอีกว่า เพลงนี้เป็นประจักษ์พยานที่บอกว่าเมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก หรือเผชิญกับสิ่งที่ไม่เข้าใจ เผชิญกับสิ่งที่เทคโนโลยีของโลกนี้ไม่สามารถเป็นคำตอบได้ แต่เมื่อเราสรรเสริญพระเจ้า เราเลือกที่จะเชื่อพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ สิ่งนั้นสิ่งใดสิ่งไหน สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นั้น สามารถกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ค่ะ พระเจ้าของเราทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ค่ะ ในพระเจ้า คุณผู้ฟังคะ ทุกๆวันนะคะ ในการดำเนินชีวิตของเรา เป็นวันที่พระเจ้าพระบิดาพระผู้สร้าง เป็นผู้ตั้งไว้ให้เราค่ะ ที่เราจะชื่นชมยินดี มีความสุข มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ กับสรรพสิ่งต่างๆ กับผู้คนรอบข้าง ครอบครัว อย่าให้การใช้เวลาในแต่ละวันของเรานะคะ เป็นวันที่หม่นหมองเศร้าใจขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงหนุนใจเราทุกคนให้ดำเนินชีวิตในทุกๆวันให้เป็นวันแห่งพระพรนะคะ และขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เราจะนับพระพรด้วยการขอบคุณพระเจ้าค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังให้เราไปฟังกันค่ะว่าในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของน้องๆ น้องๆจะขอบคุณใคร ขอบคุณอะไร และขอบคุณเรื่องใดกันบ้าง ไปฟังกันค่ะในช่วงขอบพระคุณ Give Thanks ค่ะ
We give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy.
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่างที่พระเจ้าทรงประทาน ถึงแม้พระเจ้าจะประทานครอบครัวที่ไม่รวยมาก แต่ลูกก็ภูมิใจที่ลูกได้เกิดมาและได้มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณสำหรับเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนที่คอยปลอบในเวลาที่เสียใจ ถึงแม้บางครั้งปัญหาอาจจะยาก แต่พระเจ้าก็ไม่เคยทอดทิ้งหนูค่ะ
ผมเองเป็นคนหนึ่งที่อยากได้กีตาร์มานานแล้ว ก็อธิษฐานกับพระเจ้านานแล้ว เมื่อเดือนที่แล้วเป็นวันเกิดก็อธิษฐานพระเจ้าว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าที่จะจัดเตรียมให้งบประมาณที่จะมีงบสำหรับซื้อกีตาร์ด้วย สุดท้ายเมื่อถึงเวลานะเหมือนพระเจ้าทำงานนะดลใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวได้ถวายเงินส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้บอกเขา แต่เหมือนพระเจ้าดลใจเขาก็เป็นงบประมาณที่พอสำหรับกีตาร์ที่ผมจะซื้อใหม่ และตอนนี้ผมก็ได้รับกีตาร์แล้ว ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องกีตาร์นะครับ
ก็อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับหอพักที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้หนูเป็นหอพักที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็หนูก็มีพี่พี่น้องๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พี่เลี้ยงทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ในวันที่หนูท้อแท้นะคะ หนูก็ขอบคุณนะคะ
คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังกันค่ะว่า ชีวิตกับการทรงเรียกของทันตแพทย์หญิงสิรีนุช วัฒนาศิรกุล มีความเป็นมาอย่างไรค่ะ ไปฟังกันค่ะ
ดิฉันอาจจะไม่เหมือนบางคนประสบการณ์ที่บอกว่าโอ้ได้ยินเสียงพระเจ้าเรียกอย่างง้นอย่างนี้แต่สำหรับดิฉันเองเนี่ยเป็นความปรารถนาที่พระเจ้าน่าจะเป็นพระเจ้าใส่ไว้ในใจและดิฉันรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยจะมีความหมายเมื่อเราได้ทุ่มเทแล้วก็รับใช้พระเจ้าแบบนั้นนะคะอันนั้นคือจุดที่ทำให้แบบตัดสินใจรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาแต่หลังจากนั้นเนี่ยลาออกไป ทำงานทันตแพทย์เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงแต่ดิฉันก็มีส่วนในคริสตจักรมากบ้างน้อยบ้างนะคะเป็นช่วงเวลาของชีวิตจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแม้ดิฉันไม่ได้ทำงานเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาแต่ดิฉันฟังก์ชันเป็นผู้นำแล้วก็เป็นทีมศิษยาภิบาลที่ทำงานเสมือนเต็มเวลาแต่ดิฉันทำงานเป็นในรูปแบบของอาสาสมัครซึ่งดิฉันคิดว่าการรับใช้พระเจ้าเนี่ยการทรงเรียกไม่ได้เรียกให้เราต้องเป็นเต็มเวลาเท่านั้นการเรียกที่พระเจ้าเรียกกับเราเนี่ยก็คือในลักษณะที่เราเป็นพระเจ้าสามารถใช้เราได้ในลักษณะที่เราเป็นอยู่ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรหรือไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนหรืออยู่ในช่วงไหนของชีวิตเราสามารถรับใช้พระเจ้าได้นี่เป็นความเชื่อส่วนตัวของดิฉันค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนับพร Count the Blessing กันแล้วนะคะ ทันตแพทย์หญิงสิรีนุช วัฒนาศิรกุล มีเป้าหมายชีวิตกับการรับใช้ที่ว่า อยากจะเห็นแผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ เป้าหมายดังกล่าวนี้ หมายความว่าอย่างไร ให้เราไปฟังกันค่ะ
หมายความว่าสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงเช่นเราจะเห็นสันติสุขที่เกิดขึ้นเราเห็นการคืนดีเกิดขึ้นเราเห็นการรักษาเกิดขึ้นเราเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นเราเห็นการปกครองของพระเจ้าที่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นในโลกนี้แต่ว่าดิฉันทำได้ก็คือในอาณาเขตที่พระเจ้าให้ดิฉันได้ครอบครองก็คือในคริสตจักรในจังหวัดเชียงใหม่ในประเทศไทยหรือว่าอิทธิพลที่สามารถไปถึงที่ไหนได้เนี่ยดิฉันยอมให้พระเจ้าใช้เป็นการร่วมมือกับพระเจ้าและไม่ใช่ดิฉันทำเองค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เวลาของรายการนับพร Count the Blessing ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วนะคะ ชีวิตที่เป็นพรของทันตแพทย์หญิงสิรีนุช วัฒนาศิรกุล ผู้รับใช้พระเจ้าในทีมศิษยาภิบาลคริสตจักรพันธกิจเชียงใหม่ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตามอีกมากมายเลยนะคะ รายการนับพร Count the Blessing มีความยินดีที่จะช่วยคุณผู้ฟังได้มีการดำเนินชีวิตที่เป็นพร ด้วยการเรียนรู้จากการดำเนินชีวิตและประสบการณ์ของท่านเพิ่มมากขึ้นค่ะ เพียงคุณผู้ฟังเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้ ศูนย์ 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 เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่า รายการนับพรค่ะ จะส่งมาที่อีเมลก็ได้นะคะ โดยส่งมาที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ ทีมงานมีเสื้อยืดและหนังสือเล่มเล็กๆ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับชีวิตที่เป็นพร ส่งไปให้คุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ อย่าลืมนะคะ นับพระพรที่เข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังค่ะ นับดูทีละอย่าง นับดูทีละอัน แล้วคุณผู้ฟังจะได้สัมผัสถึงรักอัศจรรย์ของพระเจ้า พระองค์จะประทานสันติสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของคุณผู้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่นะคะ กับดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา กับทีมงานณพพรเสียงสันติค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีค่ะ
เมื่อมีพระเจ้าชีวิต ดูงดงาม เพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เมื่อมีพระเจ้าชีวิต ดูงดงามเพราะเราได้พบผ่านความรักของพระองค์ เมื่อมีพระองค์เติมเต็ม ในหัวใจ เราพร้อมที่จะก้าวไป ในวันที่งดงามของพระองค์ ประกาศความรักแท้ที่ยิ่ง ใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม